Feeling good, feeling good. Every day
อาคารศรีจุลทรัพย์ ดีทุกอย่าง แต่เสียดาย
I have surprises on the corner. I can't predict, I can't pretend. Just have to make them yours and tell.
อาคารแห่งนี้นะครับเป็นสำนักงานชั้นหนึ่งครับ หรูสวยดีนะครับ สร้างเสร็จปี 2538 ครับ มีพื้นที่ 16,000 ตารางเมตรเลยนะครับใหญ่มาก มีลิฟต์6ตัวลิฟต์โดยสารอีกหนึ่งโอ้ สุดยอดเลยครับ ถ้าไปทางนี้นะครับไปยศเสครับ ไปทางโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่ผมเคยเรียนนะครับ นี่ครับ อาคารศรีจุลทรัพย์ ไปนู่นก็สยามแล้วครับ ใกล้ๆนี่เอง อาคารนี้มีที่จอดรถถึง350คันเลยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา ดูสิครับฝั่งนี้ยังมีอาคารจอดรถ อาจจะให้บริการกับผู้ใช้บริการตึกนี้ก็ได้นะครับหรือที่อื่นแสดงว่าที่จอดรถมีพอสมควรทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าความสูงของ ชั้นเนี่ยครับซีลิ่งนี่ประมาณสัก 2.6 เมตร อาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ โอ้นี่อีกมุมหนึ่งครับของตึกครับ เท่ไหมครับนี่ ทางด่วนก็อยู่ไม่ไกล แต่ทางลงไม่มีครับตรงนี้นะ อย่างที่บอกนะครับอาคารแห่งนี้เป็นอาคารสำนักงานชั้นหนึ่งนะครับ ดีมากเลยครับ ค่าเช่าตกตารางเมตรหนึ่งประมาณ600 650ราวๆนั้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ไกลจากรถไฟฟ้านะครับทางลงทางด่วนตรงนี้อาจจะไม่มีอยู่ไกลสักหน่อยหนึ่ง นะนี่ถ้ามีรถไฟฟ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยครับ จะมีค่าเช่าได้สูงกว่านี้ครับ สนใจเช่าพื้นที่สำนักงาน อย่างดี ราคาไม่แพง เชิญได้นะครับ
Walking on the street, feeling so free every moment. Is tomorrow's comfort.